คุณแม่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนางรอบคงประโคนค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ที่มาเสนอวันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เสือกกค่ะ
เสื่อกกเนาะ
ไปรูปค่ะ
อืมเสื่อกกแปรรูป แล้วความคิดพวกนี้แม่ได้มาจากไหนครับ
ก็ตอนแรกก็เห็นเขาเนาะก็เราก็มาดัดแปลงเอา เพื่อนกัน
อืม อ๋อคือ
เออเห็นเขาก็อยากทำเนาะ
เห็นสภาพแวดล้อมต่างๆเลยอยากมาดัดแปลง
เออ จ้ะ จ้ะ
อ๋อโอเค
ก็ใจรักเนาะเห็นก็ชอบเนาะเออ
อืมเกิดเริ่มต้นด้วยความชอบก่อน
ความชอบกับความชอบรักแล้วชอบรักเดี๋ยวนี้นะ
ความชอบ สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับอ่าพ่อชื่ออะไรครับ
วัน ชื่ออวดลิ้วประโคน
ทีนี้พ่อทำการเกษตรเนี่ยเกษตรแบบนี้เขาเรียกเกษตรแบบไหนครับ
ก็เกษตรแบบผสมผสานและมีหลายอย่าง
อืมผสมผสานเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
พ่อมีแนวคิดยังไงทำไมถึงอยากมาทำการเกษตรแบบผสมผสานแต่ก่อนพ่อทำอาชีพอะไรครับ
ทีนี้ แต่ก่อนก็เริ่มต้นแล้วก็ทำนาบวกกับปลูกผักนี่แหละมาเรื่อยๆมาทำแต่นาอย่างเดียวมันก็ไม่พอ
อืม อืม
นั่นแหละ นาก็ไม่ค่อยมากแล้วก็ถ้าแต่ช่วงทำนามันว่างเยอะไง
ก็เลยหัน อ๋อ
ทำไม่กี่วันก็เสร็จแล้ว แล้วก็นอกนั้นว่างก็เข้าสวน เหมือนกับมีงานทั้งปีเท่านี้นั่นแหละ
อืมก็คือตั้งแต่หลังจากทำเกษตรผสมผสานแล้วมาก็คือมีงานทำทั้งปีเลย
ทำนา นั่นแหละ
ป้าชื่อพิมประภาทองทัพไทยค่ะ
หรือคุณป้า
ป้าปอง
ทำมากี่ปีแล้วคะตัวในของเรื่องเพาะเห็ดนะคะ
สิบปีแล้วถึง
สิบปีเลย
จ้ะ
ซึ่งอันนี้เราทำในส่วนของเป็นกลุ่มหรือว่าเกิดจากของตัวครอบครัวเราเองคะ
ตอนแรกเกิดจากครอบครัวเนาะเกิดจากครอบครัวก่อนแล้วก็คือต่อต่อจากแม่ แล้วก็มาเป็นกลุ่ม เนี่ยเพิ่งมาเป็นกลุ่มทีหลังที่เป็นวิสาหกิจน่ะ
อืม หนูหนูอยากทราบว่าช่วงในของหนึ่งปีอะค่ะผลผลิตอะมันจะเกิดขึ้นได้กี่ครั้งของตัวเป็นเห็ดนะคะ
ถ้าถ้านี่จริงๆสองครั้งนะ
สอง
แต่ถ้าเราอยากนี่มันก็สามครั้งก็ได้จ้ะ
สองครั้งใช่ไหม
สองครั้งมันนานเกินไปนะมันหกเดือนอ่ะ มันก็เนี่ยแต่ถ้าเราอยากนี่ก็คือเป็นสามครั้งมันจะพอดีมันจะไม่ขาดช่วงไง
อืม
มันจะเป็นต่อต่อกันเลยเห็ดมันจะไม่ขาดช่วงไง